มันมีร้านร้านหนึ่งเป็นร้าน Pasta แล้วมันแบบน่ากินมากร้านเปิด5 โมงใช่ปะแต่5:30อ่ะขายหมดแล้วคิวหมดไม่รับคิวแล้วเคยกินร้าน Pasta นี้ปะ
เคยต้องรีบไปจอง
อร่อยปะอร่อยปะ อร่อยปะ
ต้องรีบไปจองเพราะว่าเขาอะสมมติไปจอง4 โมงอะได้กิน6 โมงครึ่ง
ฮะ
ใช่
ใช่
ก็ผมมาถึงร้านประมาณ3 โมงครึ่ง 4 โมงน้องๆที่เขารู้กันเป็นลูกค้าประจำก็จะวนมาลองมาจองคิวกันอยู่เรื่อยๆใช่
โอเค get หลังจากรอมา1 ชั่วโมงครึ่ง หอมมาก เฮ้ยอันนี้อร่อยเหอะ อันนี้อร่อยมาก
พยากรณ์อากาศวันนี้ อื้อหือ ฟุดฟิตจากอาการจมูกแห้งและระคายเคือง คิดถึงสเปรย์พ่นจมูกอความริสโปรเทคโต
บูทหน่อย เมื่อคืนนอนน้อยเมื่อคืนนอนแบบ 4-5 ชั่วโมงวันนี้ออมๆหน่อยนะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ย่านที่แบบว่าเป็นย่าน popular มากๆเนาะไม่มีใครไม่รู้จักแล้วตอนนี้เป็นย่านแหล่งของกินที่แบบโอ้โหโนนหนึ่งอ่ะในกรุงเทพนะตอนนี้ต่างชาติมาหรือใครมาก็พามาย่านนี้แหละมีครบหมดมันมีร้านร้านหนึ่งเป็นร้าน Pasta แล้วมันแบบน่ากินมากน้องหมวยEATGUIDE ลง
คิวเต็มหมดแล้วครับโทษทีครับ
มันจะเกินไปไหมคุณน้าพาสต้าบรรทัดทองร้านเปิด 5 โมงแต่ว่า
คือร้านอ่ะ ร้านเปิด5 โมงใช่ปะแต่5:30อ่ะขายหมดแล้วคิวหมดไม่รับคิวแล้วนี่5 โมง 1 นาทีแล้วต้องรีบไปเดี๋ยวไปรีบไปเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะมีคิวไหมปรากฏว่าไปแล้วแบบไม่มีคิวแต่คิดว่าช่วงเนี้ยดวงดีกับเรื่องของกินน่าจะได้กินแล้วคนไม่เยอะมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แวะมาด้วยนะคุณอภิวิทย์
อยู่ดีก็เจอเพื่อนเปิดร้านใหม่ฮะ
เปิดร้านใหม่ครับ
เอาสวัสดีครับ
อันนี้NutApiwichหรือEATGUIDE
NutApiwich แต่ว่ามากินตามEATGUIDE
เอ้ยไปเลย
เคยกินร้าน Pasta นี้ปะ
เคยต้องรีบไปจอง
อร่อยปะอร่อยปะ อร่อยปะ
ต้องรีบไปจองเพราะว่าเขาอะสมมติไปจอง4 โมงอะได้กิน6 โมงครึ่ง
ฮะ
ใช่
ใช่
จริงปะเนี่ย
วิ่ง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 
อ๋อ
จริงปะเนี่ยเดี๋ยวมา เฮ้ยรีบไปเอาคิวก่อน อันนี้ปะร้านนี้ปะ
ฮะ
สวัสดีครับอันนี้ลงคิวได้เลยไหมฮะ
ใช่ครับ เขียนชื่อแล้วก็เวลานะครับ 18.40
18.40 แล้วมา5 โมงได้ยิน6:30ไม่อยู่จริง17 คิวแต่ของไม่หมดใช่ไหมครับพี่
ไม่หมดครับ ไม่หมดฮะ
ไม่หมดพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแคทครับ
คุณแคทโอเค
อ๋อ
1 ชั่วโมงครึ่งแล้วระหว่างนี้คือเราต้องสั่งไว้ก่อนเลยไหมครับ
พอถึงเวลาที่เราเขียนเนี่ย ค่อยมาออเดอร์ เพราะไม่งั้นออเดอร์มันก็จะมากองทับกันบางออเดอร์ก็ปลิวหายบ้างอะไรบ้างเพราะเรายังเป็นระบบ
อ๋อ
manual อยู่ระบบมืออยู่ครับ ยังถนัดระบบมือมากกว่า
โอ้นะเป็นคนอะไรครับเนี่ยแบบสำเนียงดูไม่ใช่คนกรุงคนเมืองกาญเอ้า
คนเมืองกาญครับ ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สุกลางที่สุพรรณเสียงสำเนียงพี่เขาแบบไพเราะรากเลยนะแล้วมาขายตรงนี้นานยังครับเนี่ย
เดือนนี้ก็ตกเป็นเดือนที่6แล้วนะฮะ
คิวปิดรับประมาณกี่โมงครับประมาณ2 ทุ่ม
ทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มก็จะหมดแล้วครับ
ทุ่มครึ่ง แต่ว่ากระดาษนี้เรามาเขียนคิวตั้งแต่กี่โมงครับ
ก็ผมมาถึงร้านประมาณ3 โมงครึ่ง 4 โมงน้องๆที่เขารู้กันเป็นลูกค้าประจำก็จะวนมาลองมาจองคิวกันอยู่เรื่อยๆใช่ใช่
โอเค get เมนูเด็ดคืออะไรครับที่ต้องสั่ง
ได้ เมนูเด็ดก็เป็นพวกมันกุ้งต่างๆ แล้วก็พวกซอสแห้งๆครับ ที่มันฟิวชั่นกับแบบไทยอย่างเงี้ย
โอเค
เหงื่อแตกเลยอ่ะ ร้อนจริงๆ แล้วคิดดูผมดิ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับขอบคุณครับ ตอนนี้คือฉ่ำมาก
หน้า
ไม่ใช่รอคิวนะหน้าไม่รอให้เล่นเลยโอ้โห take สองอ่ะ take สอง ตอนนี้คือแบบฉ่ำมากทุกคนที่ร้าน หน้าเนี่ยฉ่ำร้อนเหลือเกิน ดูดิมันก็ไม่เลียวเห็นปะ อันนี้คือเป็นเมนูของเขาวิธีการกินเนี่ยก็คือเลือกเส้นก่อนเขาจะมีสปาเกตตี้มีเพนเน่มีเฟตตูชินี่เส้นนี้ทำเองไหมครับเชฟ
ไม่ครับเป็นเส้นสำเร็จครับผม
เส้นสำเร็จโอเคแล้วก็อันนี้เป็นหน้าต่างๆก็คือมีเยอะเลยนะเดี๋ยวเราสั่งกันที่ดอกจันจริงๆมันเป็นเมนูที่แบบชอบกินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็กระเทียมพริกไทย1ครีมมันกุ้ง1แล้วก็เพสโต้1อย่างละเส้นไปเลย
อเมโต้ใส่กล่องนั้นเลย
แต่ราคาเขาก็ไม่แรงนะ89 119ไม่รู้ว่าจะให้เยอะเปล่าแต่ดูจากทรงก็เยอะโอ้โหก็เยอะนะ ก็เยอะนะก็คุ้มนะ เรามีเวลาเหลือเฟือเยอะมากก็เก็บรายละเอียดร้านดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยล่าสุดไปเจอนี่เรามีร้านนี้เราเอ้ยวันนี้คือเห็นว่านอนน้อยร้านเรามีร้านนี้ร้านเดียวเดี๋ยวไปถามคนด้วยก่อนว่าร้านนี้ร้านเดียวแปลว่าอะไรโทษนะครับมีคำถามอีกคำถามหนึ่งพอดีผมเห็นป้ายร้านเห็นว่าร้านมีร้านนี้ร้านเดียวหมายความว่าเราเคยมีหลายร้านหรือยังไงไหมพี่
อือฮึอือฮึ อ่าฮะ คุณพี่หลังข้างๆเขามาเปิดร้านคล้ายๆกันเราก็กลัวลูกค้าเข้าใจผิดก็เลยบอกว่าร้านเรามีร้านเดียวแต่ก็โอเคครับก็สับเปลี่ยนกันทานเราก็โอเคแต่ว่าตอนนี้
อ๋อ อ๋อ get แล้ว get แล้ว อ่า
ที่ผมนะมีร้านผมร้านนี้ร้านเดียว
อ๋อโอเคเป็นอย่างที่คิดเป็นอย่างที่คิด
ใช่ใช่
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจคือร้านนึงอ่ะชื่อพาสต้า Hamberg ส่วนอีกร้านหนึ่งชื่อสปาเกตตี้พาสต้า Hamberg ก็คือถ้าเกิดว่าสมมติทุกคนดูคลิปเนี้ยแล้วมากินตามอ่ะจะกินร้านแดงนะครับเผื่อแบบว่ามาแล้วแบบอาหารไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะตกใจอะไรอย่างนี้ หลังจากรอมา1 ชั่วโมงครึ่ง หอมมากหอมมากๆได้กลิ่นแล้วก็ดูจากหน้าตาก็รู้แล้วว่ามันอร่อยอ่ะ หน้าตาให้ผ่านแล้วด้วยความที่เชฟเขามี3คนใช่ป่ะเราสั่งใบเดียวกันอ่ะเขาก็ผัดมาแบบว่ามาเร็วมากมีเพสโต้มีพริกแห้งแล้วก็อันนี้ครีมมันกุ้ง3เมนูเรากินอันนี้ก่อนอันนี้มันเป็นพริกแห้งแล้วก็มีแบบไส้กรอกเบคอน เยอะไปเยอะไปเดี๋ยวทีละน้อยทีละนิดทีละนิด เราจะกินแบบ ผู้ดีหรือกินแบบโซยอันนี้คือกินแบบผู้ดีเลยนี่ผู้ดีสำหรับช่องNutApiwichแล้ว จัดจ้านรสชาติคนไทยเวอร์เผ็ดมาก แต่เส้นเขาแบบต้มมาดีนะแข็งกำลังดีอ่ะ ไม่แข็งไปไม่นิ่มไป เป็นความแบบ al dente นิดๆ ไทยแท้ แต่ชอบนะมันกินแล้วแบบไม่เลี่ยนอ่ะฝรั่งมาร้องกรีดอ่ะโอ้ spicy อันนี้คือกินแบบมุมมามละ แต่รู้สึกว่า คุณภาพดีแล้วก็พวกพริกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยดีดีมากเดี๋ยวเรากินอันนึงก่อนมากแล้วกันเดี๋ยวมันจะหายเย็นอันนี้เป็นซอสครีมมันกุ้ง spicy เป็นเส้นเฟตตูชินี่นะแล้วก็ให้กุ้งมา3ตัวซึ่งราคาจานละ119 บาทก็คุ้มอยู่นะอ่ะมา
แพนเน่ ใช่ค่ะ หลอดไหมหนู
อันนี้จะแบบ ข้นๆนัวๆ ครีม spicy อ่ะพอรู้สึกว่าพอมันครีมอ่ะแล้วมันก็ spicy มันแบบส่วนตัวไม่ชอบแบบจะครีมก็ครีมแน่นๆหวานๆไปเลยหรือถ้าเกิดว่าแบบจะเผ็ดก็เผ็ดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
หน้าฉ่ำมาก
ฉ่ำจะแบบว่าฉ่ำเผ็ดเข้าสู่ช่วง tie-in คลิปนี้สปอนเซอร์โดยเป็นตัวอย่างเผื่อแบบลูกค้าเป็นแบบทิชชู่เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าได้หมดเลยนะไปกินของเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหงื่อออกบ่อยเอาไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยไปซับเนี่ยได้หมดเลย
ติดต่อได้ทางไหนเหรอคะ
ขึ้นอีเมลเลย nut@fnl.co.th คลิปนี้เรามาทำอะไรเนี่ยเรามาที่เพสโต้ดีกว่า แต่คนก่อนเพราะว่ามาสักพักแล้ว นี่เป็นครีมเพสโต้โอเค เฮ้ยอันนี้อร่อยเหอะ อันนี้อร่อยมากแบบหอมเพสโต้อันนี้มีพริกแล้วดีอันนี้ไม่พริกแล้วอร่อย อันนี้ดีมากนัวมาก ร้านเขาอ่ะมีแบบเพสโต้ที่ไม่เป็นครีมด้วยนะเพราะว่าจะอยากสั่งมาลองกินอยู่เหมือนกันเพสโต้แบบไม่มีครีมแล้วก็ผัดขี้เมาน่าต้องอร่อยสั่งเพิ่มเลยโฟนจัดไป
เออรออีกปะเนี่ย
หรอ สั่งเพิ่มไม่ได้หรอ ลูกกุ้งก็โอเคนะครับ จอยเผ็ด ในสามเมนูอ่ะชอบอันนี้สุดละ โคตรดีดีมาก แอบถามโทษนะครับ ถ้าเกิดสั่งเพิ่มเนี่ยรออีกนานไหมฮะมันปกติแล้วถ้าเกิดสั่งเพิ่มต้องหรือต้องสั่งทีเดียวเลย
ปกติอะถ้าเป็นลูกค้าอะถ้าสั่งเพิ่มอะก็จะรอ
ตามรอบ
ใช่ใช่
โอ
เพราะว่าคิวมันก็คนจะต้องเยอะแล้วเนาะ
้ งั้นรอตามรอบทุกคนก็ถ้าใครอยากสั่งทีเดียว นี่ครับ เรียบร้อยขายช่องเรียบร้อย
โอเคง่ายๆโอเคนะสมมติ
อร่อยมากเลยครับขอบคุณมากเลย
ขอบมากมากครับมาก thank you thank you เจอกัน
เมื่อกี้คือเผ็ดปกติ
เพจปกติจะทำเป็นระดับสอง
เนาะเผ็ดปกติถ้าเกิดว่าสั่งเผ็ดมากกว่านี้เผ็ดสั่งได้ไหมครับ
ระดับสามหนึ่งสองสามพี่มีหนึ่งสองสาม
แต่กี้คือ2
ใช่
ถ้าใครแบบไม่กินเผ็ดก็สั่ง1แต่ว่าอันนี้คือ2ก็โอเคนะแต่กินแล้วมันจะแบบอันนี้คือ after effect แต่นี้นั่งมาสักพักแล้วตอนนี้คิวถึงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ก็มา ไป 2 ทุ่ม 40 43ครับ
3 ทุ่มแล้ว และ Hamberg มีขายอยู่ไหมพี่
Hamberg เดี๋ยวพอร้านนี้เสร็จจะมีขาย Hamberg มีพวก shepherd's pie มีพายเนื้ออะไรอย่างเงี้ยพี่
เมื่อไหร่ครับขายเมื่อไหร่
ก็อีก3 อาทิตย์
เดี๋ยว3 อาทิตย์มากิน Hamberg กับกินพาย
ใช่ใช่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
thank you thank you thank you สวัสดี
ขายดีนะครับสวัสดีครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ subscribe ให้ด้วยนะครับ subscribe ให้กับความเผ็ดความเหงื่ออันนี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกัน ใครที่มากินแล้วก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าชอบไม่ชอบนะครับ บ๊ายบาย